ฮัลโหล
ยังไงซิวันนี้พาไปไหนจ๊ะ
อ่ะ วันนี้ PEEPz Lab ของเราก็คือ
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
ไกลมากนะนี่คือนั่งรถประมาณสองวันแล้วเอง
ไกลมาก เกินไป ก็เห็นเขาว่าเด็ด
บี้ก็เลยจะพามาเที่ยว
ไม่รู้ เออใช่ แต่เทปที่แล้วเราแบบเหมือนกับว่าเป็นอะไรนะถาถาบี้หรือบี้ถาดีวะ
ถาบี้
ถาบี้เนาะ
บี้ถามมันดูแบบ
เออเหมือนมึงโดนบี้ไม่ได้
เออ abusive เหมือนกันนะนิดนึง
เออ ต้องเป็นถาบี้
เออฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
PEEPz Lab ได้เดี๋ยวเราเดินทางกันกรุบกรุบ
โอเค
เนาะ
อาจจะถึงแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ ถ้าเกิดว่าได้ดูบรรยากาศก็คือเรานั่งอยู่ที่แพจริง
บนเรือนแพงจริง
ๆใช่ไหม
จริงๆ
อันนี้อาหารเต็มโต๊ะแบบนี้ต้องกินแล้วล่ะ เพราะว่าเราหิว
โอเค ยังไงสิอาหารเยอะมากมันมีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ะ แนะนำ
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ลองกินอาหารเมนูแบบเมนูแปลกนิดนึงก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ใช่ร้านนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวส้มตำอีกอันนึงคือก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ เตี๋ยวส้มตำ
อืม
มะม่วง คือเขาแบบ combination กันระหว่างก๋วยเตี๋ยวและส้มตำ
อ่า
เอ้ย แปลกนะ
อันนี้คือ main ที่จะให้มาลอง
มีปลาร้าไหม อยากกินปลาร้าเอา
ไม่มี ไม่มีปลาร้า
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวโคโยตี้ทำไม
โคโยตี้ก็คือเป็นเนื้อ
อ๋อ
ถึงชื่อโคโยตี้
เป็นเนื้อ ribeye สไตล์
อ๋อโคไงโค
ทำไมถึงคิดว่า อ๋อ นี่นึกถึงแบบจืด
เออว่าไม่รู้
โอเค
กินเลยได้ไหม
กินเลย
กินเลยขอคลุกก่อน
หิวแหละ
หิว
อ่ะเริ่มเริ่มจากอะไรก่อนนะต้อง
ขอคลุกอันนี้นี่ซิงเจออันนี้คลุกนี่ไป นี่คลุกนี่ให้
อ๋อมันต้องคลุกกัน
อันนั้นคือมะม่วง อันนี้คือส้มตำเออ แต่นี่ก็ไม่ค่อยกินตำไทยด้วยแหละ เออ พอกินตำไทยแล้วก็จะไม่ชอบกินถั่ว
นี่ชอบกินอ้าแคบหมู
อย่างเยอะ
โอเคไม่เป็นไรแล้วจานอื่นไม่มีแคบหมู
ไม่มีแล้ว
มีอยู่อันเดียวแล้วมึงก็ทำตกไปอะนะ
ขอโทษ
ก็อยากกินอ่ะ
กลัวมันไม่เข้าเนื้อเลยคลุกคลุกก่อน
กินเลยได้ไหม
ได้ชิมเลย
อาชิมมีคนละอันก่อน
โอเค
เฮ้ยอันนี้มีตับไม่กินตับไหมนี่ไม่ค่อยกินตับเท่าไหร่เลยอะ
ช้อนชิม โทษนะกินไงบ้างอะคนเป็นคนเป็นคนง่ายๆไหม
นี่ไง เรียนคนได้ง่ายไม่ค่อยกินตับแต่กินไส้
เมีย อันนี้ไม่ค่อยง่ายละ เพราะว่าถ้าเครื่องในก็ต้องแยกอีกเครื่องในมีอะไรไม่กินน้อยหรอ นอกจากตับมีอะไรอีก
กินตับได้ แต่แค่แบบบางที่มันจะร่วนเกินไปเข้าใจปะมันเป็นเข้าใจปะบางที่มันจะแบบมีความร่วนแล้วมีความกลิ่นอะ
อ๋อ ชอบความที่เขาแบบเอาเส้น
แต่อันนี้ดูดีนะยำมะม่วงอะดูดีอะ
เขาก็ยังมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่เออ แล้วก็แบบใส่เส้นมะม่วงแล้วก็อันนี้ใส่อะไรมะละกอใช่ปะ
มะละกอ กินอะไรผสมกันบ้าง
นี่เคยกินไอติมกับเฟรนช์ฟรายแปลกปะเอาไอติมโคนแล้วก็เฟรนช์ฟรายปัก
ไม่แปลกก็ได้
แปลกก็ได้เอาไม่แปลกเลยเหรอ
ไม่รู้ก็เออมันดูเป็นเป็นอาหารปกติอะ
เออแล้วว่ารสเป็นไงอ่ะเฟรนช์ฟราย
ก็กินแยกก็ได้จริงๆแล้ว
อืม
แต่ว่าแบบเออแบบเพื่อนชอบกินอะไรเงี้ยเคยแบบเขาเคยมาแนะนำให้กินด้วยกันมันแบบอร่อยมากอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
มีไหม
คิดก่อน กินก่อน อร่อย
อืม
อืม ไม่รู้คิดไม่ออก
โอ้แซ่บเด้อ
เออเออมัน มัน มันแซ่บกว่าที่คิดนะ หมายถึงว่า รูปลักษณ์มันดูเหมือนจะไม่เผ็ดอะแต่พริกเขาเผ็ดเนาะ
เออ หื
ขอชิมมะม่วงบ้าง
อืม
ดีเนาะ เฮ้ยมันดีจริงๆนะเนี่ย เออจริงๆ ดีอะไม่ต้องปรุง
มันคือส้มตำอ่ะ
ใช่ไหม
ตำไทยใส่
ใส่เส้น
มันคิดว่าบอกกันนะ
เออ
ตำไทยใส่เส้นหมี่
อืม
เลยตอนแรกคิดว่าสองอันเนี้ยจะรสชาติคล้ายๆกันไหมเพราะว่ามันดูแบบใส่อะไรเหมือนกัน
แต่อันนี้มันมะม่วงเนาะ
แต่ไม่เหมือนกันเลยนะนี่ก็คือยำมะม่วงนี่ก็คือส้มตำ
อืม ชอบไหนมากกว่ากัน
ชอบอันนี้มากกว่ากัน เอ้ยชอบอันนี้มากกว่า
เออชอบ ชอบนี้มากกว่า มากินอันต่อไปดีกว่า
เมนูต่อไปก่อนไหม
อยากกินอันไหน อยากกินอันนี้
อันนี้มันเป็น
อยากกินอันนี้เนาะ
เพราะมันอยู่ใกล้แหละ เอาอันนี้มา
อ่ะเดี๋ยวตักให้
เกาเหลาอะไรนะโคโยตี้
โคโยตี้ ที่บอกว่ามันเป็นโคไง
เนื้ออะไรนะ โคขุน
เธอแดกน้ำอะไรกันดีจ๊ะ
คะ
อ่า
มี
มีเก๊กฮวยลำไยไหทองคำเจี๊ยบเรียบทางด่วนชาโอเลี้ยงตะไคร้แมสซิ่งกระดอกอัญชันเจ๋งไอตันโออิชิในน้ำแหม่มจับแล้วแข็งแป๊บเดียวแข็งโคกแข็งน้ำไว้กุมารทองแข็ง
ไม่ฟังด้วย
อื
อืม
มรู้สึกเนื้อเขาดีนะ
ว่า
นี่กำลัง
เอ้ยเนื้อนุ่มอร่อย
พยายามกินเนื้อเขาอยู่
แล้วถ้าเราหิวน้ำเราสมมติ
คุณพี่คะ
คุณพี่อยากสั่งน้ำค่ะ
ลองดูลองดูลองดู
คุณพี่คะอยากสั่งน้
อ่าน้ำอะไรดีจ๊ะ มีเก๊กฮวยลำไยไหทองคำมีอีเจี๊ยบเรียบทางด่วน มีชา มีโอเลี้ยงตะไคร้อแมสซิ่งกับดอกอัญชันเจ๋งไอตันโออิชิ มีน้ำแหม่ม น้ำแหม่มคือน้ำอะไร
ำฝรั่ง
ไม่รู้
เอ้ยถูกต้อง
เฮ้ย
เอาให้เอาน้ำฝรั่งเลยละกันกูตอบถูก
อะไรแป๊บเดียวแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
กะอะไร แป๊บเดียวแข็ง
ซี่อ๋อ
ก็
โง่จังเลยน้ำอีเปรี้ยวแข็ง
เปรี้ยวแข็ง
ค่ะ
น้ำอีเปรี้ยว
มะนาว
เอ้ยถูกต้อง
มะนาว
เอ้ยฉลาดแล้ว
จัดไปฉลาดแล้วเว้ย
เอาอะไรคะ
อันหนูเอาน้ำมะนาว
น้ำอีเปรี้ยวหนึ่ง
น้ำเปรี้ยวหนึ่งน้ำแหม่มไหม
แข็งไหม
แหม่มแหม่มแหม่ม
อีเปรี้ยวแหม่มแข็งแข็ง
ค่ะ
จันจ้ะจัน
ดังนี่ไม่มีฉลากวะน้ำผึ้งอยู่
ดีอืม ดีอ่ะ สดชื่นมาก เออ
เหมาะกับอากาศแบบนี้มาก
ใช่ เดี๋ยวชิมสกอยสาวก่อน
อันนี้เป็นเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ
อืม อืม
เป็นคนกินลูกชิ้นปะนี่ไม่กินลูกชิ้นอะ
เออนี่ไม่ค่อยกินลูกชิ้นในนี่เหมือนกัน เฮ้ยแล้วเหมือนกันเหมือนกันเนาะ
เฮ้
มึงเราก็เรื่องเยอะเหมือนกันแหละเอาจริง
ย เอาเหรอ เริ่มพูดมาก็เริ่มเยอะเหมือนกันเนาะ
ๆเออแล้วเราแล้วคือลูกชิ้นเนี่ยไม่กินเลยหรือว่า
ยำ
หรือแบบลูกชิ้นปิ้งก็ไม่กินเหรอ
เออ ไม่กินอะ
อ้าวเหรอ นี่ก็แบบนี่นี่จะไม่ค่อยกินลูกชิ้นในในก๋วยเตี๋ยว
อีกแล้วนะ
เป็นคนได้ง่าย
แล้วลูกชิ้นไม่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่ที่ไหนอะ
ไม่ก็เป็นลูกชิ้นปิ้งไงเป็นไม้ไม้อะแบบเออ
อ๋อลูกชิ้นเพียวๆเลยอันนั้นคือกิน
เรื่องมากจนไม่จำเป็นเลยนะเนี่ย
เป็นคนได้ง่าย
แต่มันก็คือลูกชิ้นเหมือนกันนะ
ไม่เราก็สามารถสั่งได้ว่าเอาเนื้ออย่างเดียวไม่ชิ้นไง เราสั่งได้ไง
แต่ก็สั่งชิ้นปิ้งแยกมาต่างหาก
ใช่
อ่าใช่แต่สั่งชิ้นปิ้งแยกถูกต้องอืม
แต่ชอบที่ทุกอย่างมันแบบรสชาติไม่ซ้ำกันอะมันแบบรสชาติไม่เหมือนกัน
อืม
นายจะให้พี่เขียวมา
เลยอะ
อืม
เลยไหม
เมื่อกี้กิน combination แบบอาหารคาวไปแล้ว
อืม
หาของแบบคู่กันล้างปากกันหน่อย
ใจร้ายมากเลย
มันเป็นเมนูที่แบบ
โอ้ยกินไปเต็มเหนียวเลยเมื่อกี้
มันเป็นเมนูที่ TikTok เขากำลังอินอยู่ว่าแบบจับคู่อาหาร
TikTok เราเป็น TikTok girl นะ
เออเป็นเมนูที่แบบมันไม่น่าเข้ากันแต่มันเข้ากันก็เลยอยากเอามาให้ลอง
หรอ อันนี้คือทดลองแล้ว พี่พลอยกิน
อย่าง
มีคนทดลองแล้ว
แล้ว
แบบ
คนอื่นด้วยนะเนี่ยหลายมาก อ่ะโอเคว่ามันเข้ากัน
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้คือไก่ห่อสาหร่าย จิ้มกับแยมส้ม
อ่า เอาตักมาตักมา มึงตักไก่มา
โอ้โห มึงแต่งได้เยอะมากมึงเนี่ยแต่ไก่ไง เนี่ยเหรอ
เออ
อื้อหืออ่านะคงไม่ไม่ตักมาตั้งใจขนาดนี้ไม่กินอ่า
ไม่ ไม่ได้คนไรนี่
อ่า เราต้องมี moment ดิวะ เราต้องแบบ
กูเรียน
เนี่ยช้อนเนี่ยเหรอ
เร็วเร็วๆ
อะไร
กูกินแล้ว
แล้วมันไม่ต้องกินพร้อมกันเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่จำเป็น
แต่มึงจะกินใช่ปะ
เออกิน
ไม่ได้รู้ใช่ไหมว่ามาที่นี่ไม่ได้ไว้ใจใครเลยนะรู้ใช่ปะ
โอ๊ยอะ มา เยอะเหมือนกันดู
โหโห กล้าพูดว่าเยอะดูไก่กูห่อนเหมือนมาทั้งตัว
เยอะ มันก็ ไม่แย่ ไม่แย่ลองเคี้ยวก่อน
แล้วหยิบทิชชู่ไปอ่ะ
ลองเคี้ยว ลองเคี้ยวก่อน ลองเคี้ยวก่อน ลองเคี้ยวเข้าไป
โอ้ต้องรีบเคี้ยวอ่ะ รู้แล้วว่ามันทิ้งไว้ในปากนานๆไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่ได้เลยอ่ะอร่อยเหรอ
นี่ว่าโอเคนะ ไม่ไม่ไม่ได้อร่อยเว้ย แต่มันแค่โอเค
อืม ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
เต็มห้าให้เท่าไหร่
มึงให้คะแนนเลยเหรอ
ศูนย์ศูนย์
ปรับตกไปเลย
สองจุดห้า
หืม
โยเกิร์ตกับอ่า
เอ่อชิปส์ล้างแอลแล้วนะคะ
นี่ก็โอเค มัน feel like แบบกราโนล่าที่แบบเค็มๆหน่อยอ่ะ ใช่ปะไก่โยเกิร์ต
อืม โอเค
เออ อะไรแบบนี้สิ อะไรแบบนี้
เออ
อ่าลองลองลอง
ลองลองลอง
เฮ้ยโอเค
เสียงดูไม่น่าไว้ใจไหม
แต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นรสรส
อ๋อ
original อะ
อะไรนี่รสอะไรแจ่วฮ้อน
บาร์บีคิวสิมึงดูสิ
นึกว่ามาแจ่วฮ้อนนี่ก็ อืม
อืม
ได้อยู่นะ อืมสบาย
โอเคนะ เออ โอเค
เหมือนกินที่บ้านเลย
เออให้สี่แล้วกัน
สี่สี่จุดห้าอะ
เออ
อย่าหาว่าใจร้าย
อะ ชิมแล้วนะ
จับแล้วแข็งจับแล้วแข็ง
โอเค เออน้ำปลาหวานอร่อย
เบาหวาน อร่อยอร่อยคะแนน
น้ำปลาหวานอร่อยให้ห้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอะ อร่อยนะ
ให้สี่ ชอบมันเมื่อกี้มากกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
เอ๊ะ
จะกินไข่เจียวหรือไข่ดาวอ่ะให้เลือกก่อนเออให้เลือกก่อน
อ่ะ ให้เลือกเหรอ
ก็เรียกกันคนละอย่างไง จะได้ไม่ต้องกินเยอะ
ไข่เจียวแล้วกัน
อ่ะโอเค
มันดูผสมผสมกันมาแล้วเลยอะมา อ่า พอพอพอ
เฮ้ย เอาอีกหน่อยเดี๋ยวมันไม่รู
พอกูจะกินแค่ตรงเนี้ยแหละ
้
บริเวณที่
เออ บริเวณนี้ บริเวณที่มีแยม
โอ้มึงทำมึงทาหมดเลยล่ะ พอของตัวเองไม่เอา
เอาไหม อ่ะกินแล้วนะ
รอเอาเอาเอาไปรอด้วย
มึงกินปะเนี่ย
เร็วแล้วอ่ะ
ด้วยแหละ
เออ
มันเป็นเพราะเตรียมสตรอเบอรี่ด้วยนะ นี่ว่า โอเคนะ
นี่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ดี มันแค่แบบรับได้
หรอ
เออ รับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
นี่ว่ากินกับไข่ดาวแล้วไม่ค่อย นี่ว่ากินกับไข่เจียวน่าจะอร่อยกว่า
เอาไหมล่ะ ลองดู
ไม่ สอง
ศูนย์จุดห้า
ก็ยังใจดี
เออ
โอ้
มึงเคยกินเหรอ
ไม่เคย โอ้ยใครเคย
เอา เออโอ้เหมือนแบบโอ้ฉันเคยกินแล้ว
น่าจะอร่อยอะที่ว่าเคยกิน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่มัน feel เหมือนแบบแตงโมปลาแห้งไง ไม่เคยกินได้ไงวะ
ไม่นี่เป็นคนไม่ชอบกินแตงโมเท่าไหร่
เอาอย่างเงี้ย
ทำไมวะ เอาจริงๆ
ไหนบอกกินง่ายวะตอนแรกอะ
เป็นคนง่ายๆไม่แต่วันนี้มันแค่แบบรวมอาหารที่แบบเราไม่กินแต่ปกติเรากินทุกอย่างเว้ย
แต่กินทุกอย่างจริง
ไม่คือคือกินได้แต่แค่เลือกถ้าเลือกถ้ามีอย่างอื่นให้เลือกก็จะไม่เลือกอันนี้เข้าใจปะ
เออโอเค
แต่กินง่าย
แต่กินง่าย
อะไรก็ได้
คือถ้ากินแตงโมอยากกินต้องกินแบบที่เกาหลีที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อะไร
แบบต้องแบบจับอย่างงี้แล้วก็แบบอ้ำอย่างเงี้ย
อ๋อบอกว่าก็ต้องกินในบิบิมบับอ๋อ
เอ
เป็นคนเกาหลีแหละ
อ อันยาวเซ
ต้องกินแล้วแหละตอนเนี้ยอุ้ยทำไมน้อยอ่ะ
เฮ้ยไม่กินโชยุแรงมาก
มึงจุ่มไปแบบ
เออแหมมึงบอกน้อย แหมอีนี่กำลังคิดคำด่าที่ไม่ที่สุภาพเลยนะเมื่อกี้เลยเป็นคำนี้มึงกินเข้าไปเลย ไม่เอาไม่อร่อยอ่ะ
ภาพแรกที่นึกออกคืออะไรวะถังที่แบบเวลาเรากินข้าวในจานหลุมเสร็จแล้วแล้วเราคนแล้วแล้วเราเทมันทิ้งอะนี่ว่ารสชาตินั้นเหมือนอันเนี้ยมันแบบ
โอ้ไม่ได้เนาะอันเนี้ย
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ 0.5 อ่ะ 0.5 กูให้ 0.5
ไม่ให้คะแนน
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะทำไมใจร้ายอ่ะ
ปรับตก
จบแล้วเป็นไงเป็นไง
คิดว่าไง คิดว่าบางอย่างมันมันไม่ต้องฝืนอะเหมือนแบบเออคนเรามันเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่ควรจะมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
เออ มัน ใช่ มันก็กินแยกๆกันดีกว่า
อ่า แต่ว่าถ้าใครอยากลองอ่ะ ก็ลองได้หรือว่าใครมีแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบชอบกินอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยที่มาคู่กันอ่ะ
combination แบบใหม่ ๆ อืม
ก็คอมเมนต์บอกได้นะ
คอมเมนต์บอกแต่
ก็แค่บอกไม่ไม่ทำตาม
เราไม่ทำตาม
ใครอยากลองอะไรก็ทำกันเองนะคะโอเค
เออทำเลยจ้า เออ อันเนี้ยทดลองสิ่งที่เป็น combination เนาะ
อ่ะ
เราก็คือแต่ก่อนอันนี้ก็คือได้กินอาหารของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพไปแล้ว
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ย hardcore ดีมาก เป็นกันเองมาก
กินในนี่ไหมสลัดลูกตาลสตรอเบอรี่
เออ อันนี้ไง
โอ้นี่ไง
เอาไหมแดกไหมสลัด
เอาไหม
ไม่สละไม่กิน
ไหม เออไม่คิดสลัด
ไม่กินสละ
ลูกตาล
เอาโอเคอ่ะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย
ไม่กิน อ่ะ อ่ะ พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย พี่เจ้าของเขาก็มามาถามอีกแล้วว่า
เออ
แดกไม่แดก เออ เป็นกันเองมาก
มันเป็นสไตล์ของเขาอะเนาะอืม
เออ เป็นสไตล์มาก อยากให้ลองมา ก็คืออร่อยนะก๋วยเตี๋ยวที่เป็น signature เขาก็คืออร่อยเนาะ ที่เป็นส้มตำกับส้มตำก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ยำมะม่วง
กับยำมะม่วงที่เป็นก๋วยเตี๋ยว อร่อย เนื้อก็ดี
อร่อยชอบชอบ
อ่ะ ก็อยากให้เราไปทำอะไรอีก ก็ลองคอมเมนต์บอกมาดู ลองคอมเมนต์บอกด้วยว่าเนี่ยพิธีกรหน้าใหม่มาเทปสองแล้วเป็นยังไงบ้าง อยากให้มาอีกหรือเปล่า เออ โอเค
โอเค
ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งของช่อง Peeps เราด้วยนะคะรอดูว่าครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรเนาะ
จ้า โอเค
บาย
เจอกันไป.